กสทช.และ 6 ค่ายมือถือพร้อมแล้วกับการโทรฟรี 100 นาทีให้กับประชาชนทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ วันที่ 30 เมษายน 2563 เมื่อเวลา 13.30 นาฬิกา อาคารหอประชุมชั้น 1 สำนักงานกสทช.นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และ 6 ค่ายมือถือร่วมแถลงข่าวความพร้อม โทรฟรี 100 นาทีให้ฟรีประชาชนนะครับ ก่อนหน้านี้รัฐบาลร่วมกับกสทช.และ 5 ค่ายมือถือดำเนินโครงการเพิ่มเน็ตมือถือ 10 กิก และอัพสปีดเน็ตบ้านเป็น 100 เมก เพื่อสนับสนุนนโยบาย Work from Home ให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทำงานอยู่บ้านโดยมีบริการโทรคมนาคม รองรับการทำงาน การใช้ชีวิตโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนทำงาน และใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ซึ่งเพิ่งจะหมดระยะเวลาการกดรับสิทธิ์ในวันนี้ เวลา 24 นาฬิกา โดยยอดผู้กดรับสิทธิ์ขณะนี้อยู่ที่ 15.94 ล้านเลขหมาย และมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 14.66 ล้านเลขหมาย แบ่งเป็น AIS 8.56 ล้านเลขหมาย True 3.51 ล้านเลขหมาย DTAC 2.41 ล้านเลขหมาย Cat 1.64 ล้านเลขหมาย และ TOT 4,580 เลขหมาย สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ ท่านมีเวลากดรับสิทธิ์ได้จนถึงเวลา 24 นาฬิกาวันนี้นะครับ ทางนี้สำนักงานกสทช.และค่ายมือถือ 6 ค่ายได้แก่ AIS True DTAC Cat TOT และ Penguin ขอประกาศว่าวันนี้เราพร้อม 100% ที่จะให้ประชาชนได้ใช้บริการโทรฟรี 100 นาทีนาน 45 วันทุกเครือข่าย ภายใน 6 ค่ายในวันพรุ่งนี้หรือวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนผู้ได้บริการโทรศัพท์มือถือในช่วงโควิด -19 ระบาด โดยสำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้มีอยู่ 1. ซิมที่ลงทะเบียนไว้ในนามของบุคคลต่างชาติ 2. ซิมที่ลงทะเบียนไว้ในนามนิติบุคคล นอกนั้นได้รับสิทธิ์หมด 1 สิทธิ์ต่อ 1 ค่าย ทั้งแบบเติมเงินและรายเดือน ได้รับทุกค่าย เช่น ท่านมีเบอร์มือถือทั้งหมด 3 ค่ายนะครับ ท่านก็จะได้สิทธิ์ทั้งหมด 3 เลขหมาย ทั้งนี้ต้องเป็นซิมที่ลงทะเบียนก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2563 เท่านั้นนะครับ โครงการนี้จะให้ประชาชนเริ่มกดรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม เวลา 24 นาฬิกา โดยกดดอกจัน 170 ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ที่ใช้ลงทะเบียนซิม จากนั้นกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก สามารถใช้งานได้ทันทีหลังจากได้รับ SMS ยืนยัน โดยมีระยะการใช้งานได้ 45 วัน สำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้ได้แก่ ประชาชนที่เป็นผู้ที่ใช้บริการโทรศัพท์มือถือแบบเติมเงิน ซึ่งจากข้อมูลพบว่า 70% เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัด ผู้ใช้บริการที่อยู่ในเมืองต้องโทรกลับบ้าน โทรหาพ่อ แม่ ญาติพี่น้อง หรือติดต่อสื่อสารกันโดยใช้การติดต่อสื่อสารผ่านระบบเสียง เพื่อสอบถามข่าวคราวพูดคุยในช่วงที่ไม่สามารถเดินทางไปหากันได้ในช่วงเวลานี้ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนี้ประมาณ 50 ล้านเลขหมาย รวมทั้งซิมแบบรายเดือนที่ยังคงใช้บริการในระบบเสียงอยู่นะครับ รัฐบาลสำนักงานกสทช.และ 6 ค่ายมือถือคาดหวังว่า โครงการนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือในช่วงไวรัส โควิด -19 ระบาด ให้ประชาชนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ แม้อยู่บ้านแต่ความสัมพันธ์ความผูกพันของครอบครัวยังอยู่ สามารถทำงานที่บ้านสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับที่รับฟังข่าวสารด้วยกัน หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ